เขาคนนี้เป็นคนเนียบชอบวางแผนใช้เหตุผลเป็นคนละเอียดใส่ใจทุกขั้นตอนรักครอบครัวเป็นคนนอบน้อมเข้ากับคนง่ายได้ทุกเพศทุกวัยเป็นคนใจเย็นไม่สูงไม่ติดมือถือไม่ชอบแชทสายดื่มชอบปาร์ตี้เป็นคนแสดงออกไม่เก่งแต่จริงใจและเป็นคนเก่งคนดีน่ารักซึ่งทั้งหมดนี้คือคุณสมบัติของคนคนหนึ่งที่รวมกันกลายเป็นเขาคนนี้แบงค์ส่วนเธอคนนี้สดใสร่าเริงขี้เล่นเหมือนเด็กพูดไม่เก่งถ้าไม่สนิทจิตใจดีชอบใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผลขยันและมีความรับผิดชอบสูงใจร้อนหงุดหงิดง่ายรักสวยรักงามเป็นคนดื่มไม่เก่งชอบอาหารไทยแต่ไม่ชอบต้มข่าไก่
และมีอีกอันหนึ่งเป็นคนดื้อมาก
พี่แบงค์
ต่อนะ และคุณสมบัติทั้งหมดนี้ก็รวมกันกลายเป็นเธอ มิว และนี่คือเรื่องราวการเดินทางของความรักของเขาและเธอ
และมีอีกอย่าง ซุ่มซ่ามมาก
พี่แบงค์
เข้าชื่อเรื่องเลย
ผมกับมิวคุยกันครั้งแรกผ่านไลน์ครับ
ตอนคุยกันครั้งแรกพี่แบงค์ตอบช้ามากแล้วก็ตอบสั้นๆแล้วก็ห้วนๆด้วยค่ะ
แบงค์แชทไม่เก่งไม่ค่อยติดมือถือเท่าไหร่ซึ่งมิวเขาเป็นคนชอบคนขี้เล่นซึ่งผมไม่ขี้เล่น
เลยรู้สึกว่าคุยกันไม่ค่อยลื่นก็เลยแบบตัดแต้มพี่เขาไปแล้ว
หลังจากพอคุยกันสักพักอะครับความสัมพันธ์ไม่ไปไหนเลยผมก็เลยตัดสินใจชวนเขามาเจอกันดีกว่า
แสดงว่าเป็นคนกล้าหาญ
ผมดื่มมานิดนึงครับ ตอนนั้นมีหนังเรื่อง 21 Bridge มีเขาเปิดขึ้นมาเลยว่าเคยดูหนังเรื่องนี้หรือยังก็เตาะผม
ไม่ก็ถ้าไม่ชวนพี่แบงค์ไปอย่างนั้นก็แบบคงไม่ได้เจออะก็เลยแบบ ลองดู
เตาะ
ไม่
เดทแรกผมก็ขับรถไปรับมิวที่บ้านนะครับช็อตแรกที่เปิดมาคือมิวแต่งตัวเต็มมาก ใส่รองเท้าส้นสูงด้วยเหมือนไปออกเดทงานราตรีเลยส่วนตัวผมเองอะ ใส่กางเกงเตอๆเสื้อยืด ไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่เพราะตอนแรกผมคิดว่าแค่ไปดูหนังเฉยๆพอมิวใส่ส้นสูงปุ๊บผมเลยเตี้ยกว่าเลยเพราะว่าปกติก็สูงเท่ากันอยู่แล้ว จบเลย
พอพี่แบงค์เขามารับแล้วก็ขึ้นรถไปแบบด้วยความที่ยังไม่สนิทก็เลยแบบเก่งๆยังไม่พูดอะไรมากแบบเงียบๆ
ผมก็เห็นเขาเงียบกิ๊บตัวแข็งโป๊กเลย ผมก็เลยแบบพยายามชวนเขาคุยคุยนู่นคุยนี่ถามว่าชอบทำอะไรทำงานอะไรทำงานที่ไหนบ้าง
แล้วคราวเนี้ยพอถึงโรงหนังก่อนอ่ะก็มีเวลาเหลือเราก็เลยแบบโอเคไปกินข้าวกันก่อนพี่แบงค์ก็ถามมิวว่าแบบชอบทานอะไรมิวก็แบบชอบทานอาหารไทยค่ะแล้วก็แบบชอบทานร้านกับข้าวกับปลาแต่ปรากฏว่าแบบพี่แบงค์พาเข้าผิดร้าน แต่เราก็แบบเออเนียนๆไปเพราะกลัวเขาหน้าแตกอ่ะมันเป็นเดทแรกอ่ะ
ก็พอเข้าไปในร้านแบงก์ก็พยายามจะถามว่าอยากกินอะไรเขาก็บอกว่าไม่มีไม่รู้อะไรก็ได้แบงก์ก็เลยสั่งมาเต็มเลยสั่งมา 3-4 อย่างแต่เขาก็ดูแบบหน้าตาดูไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่แบงก์ก็ไม่รู้จะทำยังไง ระหว่างกินก็เลยแบบเริ่มรู้สึกว่าแบบเอ้ยมันไม่ค่อย happy เท่าไหร่ก็เลยคิดว่าเนี่ยโดนตัดแต้มแน่เลย ก็พอกินข้าวเสร็จก็ไปดูหนังก็เริ่มดีขึ้นมิวก็เริ่มคุยเยอะขึ้นแล้วก็มีการขำมีเล่นตลกอะไรกันก็รู้สึกว่ามันก็ดีขึ้นนะพอดูหนังเสร็จก็ส่งมิวกลับบ้านกลับมาวันนั้นก็เลยไม่รู้สึกว่าเอ๊ะตกลงมันดีหรือไม่ดีเพราะมันมีช่วงที่มันทั้งดีและไม่ดี เดท2ผมก็ไปรับมิวเขาที่บ้านเหมือนเดิม
เดทสองนี้มิวแบบชวนพี่แบงค์เขาลงมาแบบเจอพ่อแม่นิดหนึ่งค่ะ พี่แบงค์คะเดี๋ยวไปสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ในบ้านก่อนได้ไหมคะ
ผมก็ไม่ค่อยอะไรผมปกติผมก็คุยกับผู้ใหญ่ได้อยู่แล้ว ก็อ่ะก็ลงก็ลงก็ไม่ได้คิดอะไรคิดว่าเนี่ยโอเคก็ไปสวัสดีพ่อแม่แล้วเสร็จแล้วก็ขออนุญาตพาลูกสาวเขาไป โอเชียนเวิลด์ซะหน่อยผมก็ไม่ได้คิดอะไรพอเปิดประตูบ้านเข้าไปปุ๊บ มีคนอยู่ในบ้านเยอะแยะมากเลยมีหมามีอะไรเต็มไปหมดเลยทุกคนวุ่นวายวิ่งเข้ามาหาผมผมก็อ๋อโอเค <laughs> มิวก็พาผมเดินเข้าไปในบ้าน ผมก็เดินตามมิวเข้าไปปุ๊บไปสวัสดีพ่อที่อยู่ห้องรับแขก
ใช่
พอพาไปปุ๊บสวัสดีเสร็จปุ๊บนั่งปุ๊บ
มิวหายไป
หันไปทีปุ๊บ หายไปแล้ว มิวเดินปิดประตูหนีหายไปแล้วแล้วให้ปล่อยให้ผมนั่งอยู่กับญาติประมาณแบบ 5-6 คน ผมก็โอเค <laughs> นั่งอยู่ตรงนั้นไม่รู้จักใครเลยสักพักหนึ่งก็รู้สึกว่าต้องไปแล้วแหละ
เพราะยังรู้สึกว่ายังไม่สนิทกับเขาเหมือนกันก็เลยแบบเกรงๆอ่ะยังไม่ชอบอยู่แบบเกรงๆกับใครอ่ะก็เลยแบบโอเคแม่อยากให้มาเจอหน้าหน่อยก็แบบโอเคลองเจอแล้วก็เดินออกไปเลย
พอผมออกมาจากห้องรับแขกผมก็มาเจอคุณแม่อยู่ในห้องครัว ก็คุณแม่ก็ล้างจานอยู่ ผมก็เข้าไปสวัสดีสวัสดีครับคุณแม่ คุณแม่หันมาปุ๊บ
จะไปไหนกัน
อ๋อไปพารากอนครับแม่
แล้วจะกลับกี่โมง
4 ทุ่มครับ
ทำไมกลับดึกจัง
พอดีมีกินข้าวต่อครับ
งั้นก็รีบๆกลับนะ
ได้ครับได้ครับ สวัสดีครับแม่ยิงคำถามผมมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บผมแทบตอบไม่ทันผมก็บอกอ๋อโอเคครับไปพาไปโอเชียนเวิลด์ครับแล้วก็เขาก็ไป
เดทสามเนี่ยเกิดขึ้นโดยบังเอิญเพราะว่ามิวอาจจะต้องไปรับน้องไปปาร์ตี้ทีนี้ก็เลยแบบให้พี่แบงค์เขาไปส่ง
ผมก็เลยถือโอกาสนี้พาไปเดท rooftop ซะเลย มันก็โรแมนติกดีก็ชวนมิวเขาดื่มนิดหน่อยผมก็ไม่รู้ว่ามิวเขาเป็นคนดื่มไม่เก่งแต่ตัวผมเองอ่ะผมชอบดื่มอยู่แล้วผมสายปาร์ตี้อยู่แล้ว
ทีนี้แบบมิวก็เริ่มตามน้องเนาะแบบเอ้ยกลับยังอะไรอย่างเงี้ยแบบน้องก็บอกเอออีกแป๊บหนึ่งอีกแป๊บหนึ่งพี่แบงค์เขาก็เลยพาไปอีกร้านหนึ่งแบบไปดื่มต่อ
ผมก็เลยพาไปดื่มต่ออีกที่หนึ่ง
คราวนี้แบบมิวก็เริ่มเมาแล้วแล้วแบบหัวหนักหัวหนักก็แบบไปซบเขา
อ๋อตอนนั้นก็รู้สึกว่าเอ้ยเขามีใจให้เราว่ะเขามาซบเรา
แต่จริงๆเมานะ
ยังไงเขาซบเราเขามีใจให้เราแน่นอน ปัญหาคือมิวเมามากแล้วใครจะพาน้องกลับกลายเป็นว่าสุดท้ายผมกลับบ้านที่4เพราะต้องพาน้องๆทุกคนกลับบ้านก่อน แล้วพรุ่งนี้เช้าผมมีประชุมด้วยตายเป็นเดทที่ทรหดมาก
เดทที่สี่เนี่ยตอนนั้นบ้านมิวเขาไปหัวหินกัน
ผมก็เห็นเขาไปหัวหินพอดีผมมีนัดกับเพื่อนผมอยู่แล้วจะไปพัทยาผมก็เลยเปลี่ยนเพื่อนแม่งเลยที่อะไรก็ที่ไหนก็เหมือนกันนั่นแหละ ก็เลยชวนเพื่อนไปหัวหินแทน พอผมไปเจอเขาผมก็ชวนเขากินข้าวเย็นแต่กลับว่าไม่ได้ไปคนเดียวจ้ะมีน้องชายเขาไปด้วย
ตอนนั้นแม่ยังห่วงอยู่ก็เลยแบบส่งน้องชายมาแบบสอดส่องนิดนึง <laughs> พอหลังทานข้าวกันเสร็จก็แบบได้มีเวลาคุยกันแบบตรงทะเลอย่างเงี้ยก็แบบคุยกันว่าแบบความรักของแต่ละฝ่ายเป็นยังไงก็แบบเอ้ยปรับความเข้าใจเข้าใจมากขึ้นว่าพี่เขาเป็นแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบ เข้าใจกันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็หลังจากนั้นผมกับมิวก็คุยกันมาก็เริ่มสนิทกันมากขึ้นผมก็รู้สึกชอบมิวแล้วก็ตัดสินใจจะขอมิวเป็นแฟนแต่เหมือนวันที่จะขอเป็นแฟนมิวเขารู้สึกว่าเขาน่าจะรู้ตัวแล้ว
ก็เพราะว่าเคยบอกกับเขาไว้ว่าแบบเออชอบหิ่งห้อยอะไรเงี้ยแล้วเขาก็มาเกริ่นๆว่าแบบเฮ้ยมันมีร้านในกรุงเทพร้านหนึ่งนะที่แบบมีหิ่งห้อยอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบไป search ในอินเทอร์เน็ตว่าแบบเฮ้ยร้านไหนว่ามีหิ่งห้อยแล้วมันก็มีร้านเดียวเท่านั้นที่แบบอยู่ในกรุงเทพก็เลยแบบโอเครู้เลยก็เลยแบบโอเคเดี๋ยวเราจะแต่งตัวแบบนี้นะแบบอาหารมันเป็นยังไงนะคือแบบเอาให้มันเข้ากับร้านที่สุดอะไรเงี้ยค่ะแต่พอถึงวันจริงๆอ่ะเราก็แบบทำเป็นไม่รู้ว่าแบบอ๋อเนี่ยเหรอหิ่งห้อยอ๋อมันเป็นอย่างนี้เหรออะไรเงี้ยก็คือเนียนๆไป
ก็พอหลังจากที่ผมพาเขาไปที่ร้านผมก็พาเขาชมร้านดูหิ่งห้อยแล้วเสร็จแล้วผมสั่งดอกกุหลาบมาช่อหนึ่ง
อืม
ดอกกุหลาบแดงล้วนพอระหว่างที่เขาดูหิ่งห้อยอยู่ผมก็สะกิดข้างหลังแล้วก็กระซิบบอกว่าเป็นแฟนกันนะ
อืม
ครับ ก็หลังจากนั้นเขาเป็นแฟนกันมา
ทำไมเขาถึงเป็นคำตอบสำหรับเราใช่ไหมคะจริงๆคำถามเนี้ยคือแบบ มันเป็นความรู้สึกที่มิวก็อธิบายไม่ค่อยถูกเหมือนกันแต่แบบมันคือความรู้สึกที่แบบเออเรามีความสุขอะที่แบบอยู่กับเขาอะแบบไม่ว่าจะแบบ มีความสุขอยู่หรือว่าทุกข์เศร้าอะไรอยู่แล้วแบบมีเขาแล้วมันรู้สึกแบบอบอุ่นอะแล้วก็แบบมีความสุขจริงๆอะแล้วแบบ คือเขาเป็นคนที่เข้ามาแล้วทำให้มิวแบบอยากเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น ซึ่งแบบเขามีความหวังดีกับมิวจริงๆที่แบบอยากให้มิวเปลี่ยนไปในทางที่ดีมันเป็นแบบเพื่อตัวมิวเองอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเขาแบบทำให้มิวแบบดีขึ้นจริงๆคือแบบ he bring out the best of me จริงๆค่ะ
มิวเป็นคนเดียวที่ทำให้ผมรู้สึกมั่นใจที่จะให้ใจทั้งหมดกับเขาอะครับไม่เผื่อไม่เหลืออะไรให้เลย เป็นคนที่ทำให้ผมเชื่อใจและมั่นใจว่าเขาจะอยู่กับผม ผมกับมิวอะต่างกันมาก ทะเลาะกันบ่อยมาก แต่ทุกครั้งที่ทะเลาะผมก็รู้ว่าแบบจริง ๆ แล้วอะ เราพยายามกันทั้งคู่ เราไม่ได้มี intention ที่จะทิ้งกัน เราพยายามทะเลาะกันปรับเข้าหากัน เพื่อให้แบบให้ทุกๆ สิ่งทุกๆอย่างมันดีขึ้น จนถึงตอนนี้ครับผมก็รู้สึกว่าเราผ่านการทะเลาะกันมามากแล้ว จนแบบมันน้อยลง แล้วก็ ตัวผมเองก็รู้สึกว่ามั่นใจว่า ไม่ว่าอะไรจะเปลี่ยนแปลงในอนาคตนะครับ ผมกับมิวก็ ถึงจะมีทะเลาะกันบ้าง มีโกรธกันบ้าง แต่ยังไงเราก็ไม่ทิ้งกันแน่นอน เราก็จะอยู่รักกันอย่างนี้ไปตลอดไป ครับ